เหนื่อยมากพี่พัดสู้ๆพี่พัดอย่าทิ้งอาจารย์นะ พี่พัดพี่พัดอย่าทิ้งอาจารย์เบียร์นะสู้นะพี่พัดสู้กับเขาไหวเปล่า พี่พัดต้องเป็นทนายให้อาจารย์แล้วนะ แต่ว่าถ้าจะให้หนูไปเป็นพยานได้นะถ้าสมมติขึ้นศาลน่ะ หนูเป็นพยานไอ้นี่ได้ให้นะ เขาเรียกพยานอะไรนะ หนูเอาคุณวุฒิหนู หนูเอาคุณวุฒิหนูการันตีได้ปริญญาเก้าได้หนูตอบได้ทุกคำถามเลย เอาหนูไปเป็นพยานน่ะหนูยอมให้ทนายซักหนูเลย ถามค้านมาเถอะเอามาเลยหนูให้หนูให้ทนายปริญญาเก้าสิบคนถามหนูคนเดียวหนูไปเป็นพยานให้หนูพูดแบบสุจริตใจเลย หนูเป็นคนแบบสู้แบบสุจริตใจเอาไปเลยให้มึงมีทนายสิบคนให้มึงถามกูคนเดียวเลย ไปเลยเดี๋ยวกูจะไปนั่งให้มึงถาม มึงถามได้เลยถามค้านมาเลย ถามค้านมาเลยให้ทนายสิบคนเลยเอาไปเรียนเก้าสิบคนมาถามเลย เดี๋ยวจะพูดให้ อ้าว ขอขอศาลเลยส่งหมายเป็นพยานมาให้หนูเลยเดี๋ยวหนูไปให้ ส่งหมายเป็นพยานมาให้หนูเลยถ้าโดนฟ้องจริงอ่ะ ถ้าโดนฟ้องจริงอ่ะหนูไปให้ หนูไปช่วยพูดให้ ทุกคนมันก็ต้องอยู่ใต้ใต้ทุกคนมันต้องอยู่ใต้หลักธรรมมันจะมีใครสูงกว่าหลักธรรมมันไม่ได้หรอก ถ้าเป็นคนพุทธมันต้องก้มหัวให้พระรัตนตรัยค่ะมึงจะใหญ่กว่าพระรัตนตรัยเป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่มีใครใหญ่เกินหลักธรรมไปไม่ได้หรอกถ้าผิดหลักธรรมว่ากันค่ะ ถ้าผิดหลักธรรมว่ากันหนูไม่ว่า แต่ถ้าไม่ผิดหลักธรรมก็ต้องสู้กันกับหลักธรรม เออ สู้กันโดยโดยธรรมค่ะ สู้กันโดยธรรมค่ะ <laughs> จริง อ้าวผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก ผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก เอาหลักธรรมมาชี้แจงกันมาว่ากัน เออ ว่ากันไปตามผิดตามถูกค่ะ ว่ากันไปตามผิดตามถูก เดี๋ยวไปเป็นพยานให้ค่ะ เออ
สระสระสระตาปูนะ ตะวันแยกตะปู
มันต้องวิ เออ
โม
จะหาทางพูดคุยกันโอ้ถ้าเขาจะพูดเขาพูดนานแล้วค่ะ พี่พาร์ทถ้าเขาจะพูดเขาพูดนานแล้วเขาไม่ไปฟ้องหรอกนี่เขาฟ้องไปแล้วเขาไปกล่าวโทษร้องทุกข์แสดงว่าเขาไม่คุยค่ะเขาไม่คุยหรอก เขาจะให้ไปคุยกันที่ศาลอย่างเดียว เขาไม่คุยหรอกถ้าเขาจะคุยเขาคุยกันไปนานแล้ว เขาไม่คุยหรอกค่ะ ยากแล้ว ถ้าเขาจะคุยเขาคุยไปนานแล้วค่ะ เขาไม่คุย อืม ไปกันเรื่อยนะ ไปกันเรื่อย
มันจะไล่เดอร์ลงมาละ
ไปกันเรื่อย ไข้ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นเยอะแล้วค่ะไม่เจ็บคอแล้วไม่เจ็บคอแล้วไม่อะไรนะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะอย่าไปกล่าวหาเขานะอย่าไปกล่าวหาเขาว่าใครมีเมียเป็นอิสลามเป็นอะไรนะเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะอย่าไปกล่าวหาเราไม่เราไม่ใช้การกล่าวหาว่าร้ายคนอื่นนะคะเราพูดไปตาม เราพูดไปตาม อืมแพรรี่ออกมาอัดคลิปสักทีว่าควรแก้ยังไง <laughs> หนูอีกแล้วเหรอ หนูอีกแล้วเหรอพี่พัดเป็นทนายอ่ะพี่พัดก็ต้องแก้สิ หนูจะไปแก้อะไรนะ
ลงมาได้
<laughs> พี่พัดเป็นทนายพี่พัดก็แก้สิหนูไม่ใช่ทนายหนูจะไปแก้อะไรได้ล่ะ
ตันไม้
<laughs> เขาถึงกับขั้นร้องทุกข์กล่าวโทษแล้วมันไม่ทันแล้วแหละหนูหนูไม่ทันแล้ว <laughs> มันไม่ทันแล้ว เอาก็หนูก็เสนอแนวทางแล้วแต่ก่อนหนูก็บอกว่าให้คุยกันอะไรกันแต่เขาไม่คุยนี่ เขาไม่คุยไม่คุยก็หมายความว่าไงไม่คุยก็หมายความว่าเขาไม่ประสงค์จะจะพูดคุย
ไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วติด
ถ้าจะเขาจะพูดคุยกันเขาก็ต้องพูดคุยแล้วอันนี้มันไปถึงขั้นที่มันมีการไปกล่าวโทษร้องทุกข์กันแล้วอย่างเงี้ย
เตะบอล เตะบอล
อืม
นี่ไม่ใช่บอลนะ นี่ใช่บอล
ที่จริงคนที่จะกล่าวโทษร้องทุกข์นะหนูไม่ได้ว่านะคนที่ควรจะกล่าวโทษร้องทุกข์อะคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติถ้าสำนักงานพุทธเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดหรือทำเป็นการดูหมิ่นคณะสงฆ์หรือว่าอะไรก็ให้สำนักงานพุทธออกมาสิคะก็เป็นหน่วยงาน หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่า แต่ก่อนน่ะท่านรองผอ.สำนักงานพุทธ ท่านก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับอาจารย์เบียร์นะหมายถึงว่าตอนไปออกรายการสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงสัมพันธ์ส่วนตัวนะแต่หมายถึงว่าเวลาไปออกรายการไปอะไรอ่ะท่านก็เห็นด้วยกับหลายๆสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูด นะคะเออก็อยากรู้เหมือนกันว่าในกรณีเนี้ย ท่านรองผอ.สำนักงานพุทธท่านจะมองยังไงหรือท่านแม้แต่ตัวท่านผอ.พุทธท่านจะมองยังไงว่า มองอย่างเดียวกันกับที่มีคนไปกล่าวโทษร้องทุกข์ไหมว่าอาจารย์เบียร์หมิ่นคณะสงฆ์ หมิ่นไหมมองไหมว่าที่อาจารย์เบียร์พูดอะไรไปเนี่ยเป็นการพูดเพื่อเป็นการหมิ่นคณะสงฆ์หรือไม่ ก็อย่างนั้นก็อยากฟังความเห็นของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเหมือนกันนะครับว่าท่านมองยังไง กับต่อกับเรื่องนี้ อยากรู้ เออ นะ กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารกันไปเลยอ่ะ อืมกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหฬารกันไปเลยงงมากทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย บรรยากาศดีจังขอบพระคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เออ
นะเดี๋ยวโดนตะปู
กลายเป็นวาระแห่งชาติ กลายเป็นวาระแห่งชาติไปแล้วเออ นะ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะคะทุกคน ดิฉันน่ะลำบากใจดิฉันน่ะลำบากใจมากนะที่จะพูดเรื่องนี้เพราะว่า อย่างกับอาจารย์อนันตชัยอ่ะดิฉันก็เคยมีบางเรื่องที่ดิฉันเห็นด้วยกับท่านแล้วก็แล้วก็เคย แบบ ก็คล้ายๆกับที่ดิฉันทำกับอาจารย์เบียร์นี่แหละก็คือให้กำลังใจท่านอย่างกรณีเรื่องเชื่อมจิตเรื่องอะไรที่อาจารย์ท่านออกมาทำอ่ะ ดิฉันมองว่าเอ่อท่านท่านทำประโยชน์ต่อพระศาสนา แต่กับอาจารย์เบียร์ดิฉันก็พูดยากมากเพราะว่าดิฉันไม่รู้ว่าจุดไหนที่ทำให้ท่านอาจารย์อนันตชัย เอ่อเห็นว่า
เฮ้ยน้ำช่วยด้วย
เห็นว่าหรือว่ามีมุมมองต่อตัวอาจารย์เบียร์ว่า ทำไม่ถูกทำไม่ต้องอันนี้ดิฉันไม่ดิฉันไม่ไม่เข้าใจตรงนี้
แล้ว
ดิฉันไม่เข้าใจ ดิฉันไม่เข้าใจ เออมันก็เลยเป็นความลำบากใจอ่ะ
ยาว
มันลำบากใจมากเลย <laughs> ที่ดิฉันจะพูดเพราะว่าเดี๋ยวพูดมันก็จะไปกระทบกระทั่งไง เดี๋ยวมันก็จะมีการไปกระทบกระทั่งกันเพราะว่าคนเคยมี มีความรู้จักมักคุ้นความนับถือกันอะไรกันอย่างเงี้ย ดิฉันอยู่ดิฉันบอกเลยนะว่าดิฉันอยู่ในจุดที่ลำบากใจมากเลย เออดิฉันถึงบอกไงว่าถ้าคุยกันได้ดิฉันอยากให้คุยกัน อยากให้คุยกัน อยากให้คุยกันแต่อันนี้มันข้ามช็อตไปแล้ว มันข้ามช็อตไปแล้วค่ะ มันข้ามช็อตไปแล้วมันกลายเป็นการไปร้องทุกข์ไปแล้ว
นั่งแยะ
นะ
นั่งแยะนั่งแยะ
นะ มันกลายเป็นการไปร้องทุกข์ไปแล้ว เออกับ กับผู้ชายคนเดียวที่ใส่ชุดขาวกับผู้ชายคนเดียวที่ใส่ชุดขาวโกนหัว
ช่วยหน่อย
กลายเป็นภัยที่ร้ายแรงต่อพระศาสนาไปแล้ว เออพูดเหมือนกับว่าถ้าไม่มีคนแบบเบียร์ตื่นธรรมพระศาสนาบริสุทธิ์สะอาดผุดผ่องมากอย่างนั้นนะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ไอ้ที่ใหญ่ๆไม่มีใครกล้าไปแตะหรอกไอ้ที่ใหญ่ๆไม่มีใครกล้าไปแตะ ดิฉันไม่ได้ว่านะ โดยก็โดยเฉพาะก็ที่ห่มเหลืองอยู่เราก็เห็น เราก็เห็นทั้งนั้นเลยว่า ว่า บางรูปบางองค์ทำอะไรเราก็เห็นเห็นอยู่ชาวบ้านก็โจษจันกันวิพากษ์วิจารณ์กันก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรเลยไม่เห็นมีใครกล้าไปแตะไปพูดเลย ไม่เห็นมีใครกล้าไปแตะกล้าไปพูดเออแต่กับ แต่กับผู้ชายใส่ชุดขาวโกนหัวคนนึงเนี่ยโอ้โหถล่มกันใหญ่ ถล่มกันใหญ่อาจารย์เบียร์มีอะไรนอกจากคำพูดอ่ะดิฉันถามก่อนว่าคนอย่างเบียร์ตื่นธรรมมีอะไรนอกจากคำพูด มีอะไร ฮะเขาดูเป็นมามาเฟียเหรอคะเบียร์ตื่นธรรม ฮะ ดูแบบไปไหนทีมีบอดี้การ์ดล้อมหน้าล้อมหลังเหรอดูดูเป็นอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ ดูเป็นคนพาลขนาดนั้นเลยเหรอคะนุ้ยนุ้ยอยากรู้จังเลยว่าคนแบบตาเบียร์ตื่นธรรมเนี่ย ฮะดูแบบเป็นภัยต่อสังคมขนาดนั้นเลยเหรอ
โป้ง
งง
โป้ง
แล้วซีเรียสมากเลยนะเรื่องการพูดคำหยาบอะแต่ว่าอยู่ดีๆวันดีคืนดีนะดิฉันไถ ติ๊กต็อก มาดิฉันก็เจอพระรูปหนึ่งนะไม่บอกว่าพระรูปไหน เทศด่าเด็กนักเรียนนะโอ้โหแต่ละคำแต่ละคำสุดๆ อันนี้ถ้าหลับตาฟังหรือไม่รู้จักมาก่อนไม่คิดว่าเป็นพระเลยนะ โอ้โหแต่ละคำ โหยด่าเด็กนักเรียนแต่ละคำสารพัดที่จะพูดจะออกมา พูดได้ไม่เห็นมีใครไม่รู้ว่ารูปไหนไม่รู้ดิฉันจำดิฉันจำไม่ได้โอ้โหแต่ละคำพูดมาทีเงี้ยไม่เห็นมีใครจะไปว่าเลยไม่เห็นมีใครเดือดร้อนเลย เออแต่ตาเบียตื่นธรรมพูดนี่โอ้โห ไม่ได้ละ หาว่าทำเป็นคอนเทนต์บ้างอะไรบ้างการพูดการอะไร อืมนั่นแหละก็มันเป็นอย่างนี้ไง มันมีมาตรฐานเดียวสังคมไทยอ่ะ มันมีมาตรฐานเดียว มันมีมาตรฐานเดียวแล้วหนักที่สุดเลยที่ดิฉันเศร้าใจมากที่สุดเลยก็คือ กรณีที่มีคนไปร้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไปร้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองกับอาจารย์เบียร์เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันแบบเศร้าใจมาก คุณจะเทิดทูนสถาบันคุณก็เทิดทูนไปนะคะ ดิฉันรู้ว่าสถาบันเป็นที่เคารพสักการะเป็นที่เทิดทูนดิฉันไม่เถียงดิฉันไม่ว่าคุณเลยคุณจะ คุณมีความเทิดทูนสถาบันจะพิทักษ์รักษาปกป้องสถาบันดิฉันไม่มี ดิฉันไม่มี อะไรอะ
ไปเติบไปยังไง
ไม่มีอะไรที่ฉันรู้สึกว่า จะไปแบบขัดแย้งอะไรกับคุณเลยแต่ว่าการที่คุณไปเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองไปใช้กับอาจารย์เบียร์ในบริบทที่เขาไม่ได้แม้แต่คิดจะไป แตะต้องหรือพาดพิงอะไรเนี่ยคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นผลดีหรือผลเสียดิฉันถามก่อน ในบริบทกับคำที่เขาพูดเนี่ย ฮะ กับบริบทของคำที่เขาพูดเนี่ย นะเขาพูดโดยบริบทไหน เขาพูดโดยบริบทไหน ฮะ ไปตัดบางถ้อยบางคำไป ทั้งๆที่สิ่งที่เขาพูดแต่มันก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆดิฉันพูดไปแล้วเรื่องเอกบุรุษของพระพุทธเจ้าอ่ะ เป็นยิ่งกว่าพระราชามหาจักรพรรดินั้นนะ นะ อันเนี้ยดิฉันเศร้าใจมากเลย อืม ไม่ควรทำมันไม่ควรทำค่ะ จะปกป้องจะเทิดทูนก็ปกป้องเทิดทูนแบบที่ควรปกป้องเทิดทูน ก็จะเป็นคุณต่อสถาบันก็จะเป็นคุณต่อสถาบัน แต่ไม่ใช่เอามาเอามาทำเอามาใช้กับเรื่องที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย ที่เขาไม่ได้แม้แต่ แม้แต่จะไปแตะต้อง หรือพาดพิงอ่ะมันไม่ใช่เลยบริบทมันคนละเรื่องเลยกับสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันคนละเรื่อง บริบทมันคนละเรื่อง แค่นี้ยังแยกแยะกันไม่ได้เลยอ่ะพอมีความอคติแล้วก็แยกแยะกันไม่ได้อ่ะ อืมหาเลสเพทุบายกันอ่ะ ถึงขนาดว่าไปขออะไรอ่ะไปขอเอกสารจากกรมบังคับอะไรนะกรมบังคับคดีอะไรเงี้ยนะ ทำกันถึงขนาดนั้นนะจะเพื่อที่จะใส่ร้ายเขาอะ เอากันขนาดนั้นเลยเหรอ ไปไอ้นี่มาแล้วแมงเม่ามาแล้วเร็วหนาวเร็วแมงเม่ามาแล้วไปเร็วไปเถอะ
ถึงเมามาแล้ว
เออ
ไหนแมงเม่า
นะ มันมันไม่ใช่มันโอ้โหดูก่อนที่ดูบริบทดูอะไรให้มันให้มันดีก่อนไม่ใช่ว่ามีความอคติเป็นเจ้าเรือนมันไม่ได้นะคะ มีความอคติเป็นเจ้าเรือนมันไม่ถูกมันไม่ถูกค่ะยังมีความอคติเป็นเจ้าเรือน มันไม่ถูกต้องค่ะ ดิฉันไม่ได้มาพูดแทนถ้าดิฉันฟังแล้วเขามีเจตนาที่เขาจงใจทำแบบนั้นจริงอะไรจริงอ่ะดิฉันไม่ได้เข้าข้างหรอกดิฉันไม่ใช่เป็นคนแบบเข้าข้างคนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ใช่หรอกแต่ดิฉัน ฟังแล้วฟังแล้วไอ้ที่เรื่องที่เขาว่ากันอ่ะฟังแล้ว มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีเนื้อหาหรือบริบทที่มันจงใจที่จะไปพาดพิงก้าวล่วงอะไรมันไม่มีเลย มันไม่มีเลย มันไม่มีค่ะ มันไม่มี อืมนั่นแหละ นะอ่ะ ให้กำลังใจแล้วกัน ให้กำลังใจแล้วกันนะคะดิฉันก็ขอให้กำลังใจแล้วกัน ขอให้ขอให้ ขอให้ อธิกรณ์ที่เกิดขึ้นระงับไปได้โดยธรรม ขอให้อธิกรณ์และเรื่องที่เกิดขึ้นระงับไปได้โดยธรรมค่ะ อืมจบ พี่อี้คุยจะคุยแล้วยังไม่ยอมเออช่างเขาเถอะค่ะช่างไปเถอะฟ้องไป เขามีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์ได้ค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์ได้ค่ะ เขามีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์ได้ก็ให้เขาร้องทุกข์ไป ให้เขาร้องทุกข์ไป
หมาวันนี้ไม่ได้เอาแบตมาเลยหมาเหรอ
ไม่มีคนเล่นด้วยเลยไม่เอามา ไม่มีเพื่อนตี
บอกว่ายายชนยายชนจะได้ตีให้
เออเนี่ย
น้องไม่เอาเนี่ยลูก ไปล้างมือล้างตัวเลยลูกเอ้ย
เจ๊ช่วยอาจารย์เบียร์ด้วย ดิฉันจะไปช่วยอะไรได้ล่ะดิฉันตัวก็ตัวคนเดียว ดิฉันก็ตัวคนเดียวดิฉันก็พูดได้ตามตามธรรม ตามหลักเหตุผลแต่เขาจะฟังดิฉันเลิกเขาก็ไม่ฟังดิฉันหรอก เขาก็ไม่ฟังดิฉันหรอกเขาจะฟังดิฉันเหรอคุณคิดว่าเขาจะฟังดิฉันเหรอ เขาไม่ฟังดิฉันหรอก เขาไม่ฟังดิฉันหรอกค่ะ ไม่มีทาง เขาไม่มีทางฟังดิฉันหรอก ถ้าเขาฟังเขาก็ เขาก็ไม่ไปกล่าวโทษร้องทุกข์หรอกค่ะ เขาไม่ฟัง ค่ะ เออ อืม ใช่ความจริงค่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพึงชนะ คำเหลาะแหละด้วยคำจริง ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้อาจารย์เบียร์ พ้นมลทินได้ก็คือการพูดคำสัตย์ เท่านั้นค่ะพูดคำสัตย์ไปเถอะค่ะ ผิดถูกช่างมัน ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคน เราเป็นคนสะอาด เราเป็นคนสะอาดแล้วเราอยู่ท่ามกลาง แสงเราอยู่ท่ามกลางสาธารณชนอย่างเงี้ย มีสิ่งเดียวที่จะปกป้องเราได้ก็คือคำสัตย์ ก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ ใช่ไหม เหมือนพระเจ้านั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านก็ทำให้เราดูไงเราเป็นสาวกท่านเป็นพุทธเป็นศาสนิกชนของท่านท่านก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูไง เวลาท่านจะเอาชนะคนที่มาว่าร้ายมันไม่มีการเราไม่สามารถเอาชนะคนที่มาว่าร้ายได้ด้วยวิธีการว่าร้ายตอบนะคะ สิ่งที่ทำได้คือ เราต้องพูดคำสัตย์อย่างเดียว คำสัตย์จะรักษาเรายกเว้นแต่ว่าเราไม่พูดคำสัตย์ เราก็ไม่มีอะไรรักษาเราได้ค่ะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าอาจารย์เบียร์หรือดิฉันหรือพวกคุณน่ะเวลามันมีเรื่องเกิดขึ้นน่ะ เราต้องเอาคำสัตย์ค่ะ คำสัตย์จะรักษาเรา ห้าพันคนสวัสดีค่ะ ห้าพันคนสวัสดีค่ะ เออสวัสดี สี่พันแปดร้อย คนนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยขอบคุณค่ะ อ่ะไม่อยากเห็นอาจารย์เบียร์พูดคำหยาบพูดอะไรอย่างนี้ก็ต้องยิ่งส่งเสริมว่าเออไปบวชซะเถอะไป ไปบวชซะอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็จะพูดจาสุภาพขึ้น โดยความที่ความสมณะสารูปมันไม่อนุญาตให้อาจารย์เบียร์มีบุคลิกแบบแบบนี้ได้ไง อ่ะถ้าบอกว่าไม่ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนี้ ก็ต้องยิ่งสนับสนุนให้เขาอยากไปบวชสิถูกปะล่ะ อ่ะบอกว่าไม่ชอบอาจารย์เบียร์แบบนี้ก็ยิ่ง ยิ่งอยากให้แกไปบวชสิบอกให้แกไปบวชสิสนับสนุนเลยถ้าเป็นดิฉันถ้าดิฉันไม่ชอบอาจารย์เบียร์นะโอ้รีบบวชเลยจ้าไปเดี๋ยวซื้อผ้าไตรให้ไป ไปบวชซะ จนกว่าจะพ้นนิสัยพ้นนวกะห้าปีเงียบไปเลยหายไปเลยดีจะตาย เออ ใช่ไหม อันนี้เขาจะบวชก็ไม่ให้บวช เขาจะบวชก็ไม่ให้เขาบวชเขาอยู่อย่างนี้เขาสอนธรรมก็ว่าเขา